สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 69 เรื่องหมุนมีเกิดเป็นไร้การเกิด ตอนที่2 ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนที่เคารพ วันนี้ขอพูดต่อเรื่องหมุนมีเกิดให้เป็นไร้การเกิด อะไรเรียกว่าดั้งเดิม เดิมที เดิมทีฟ้าดินจักรวาล ล้วนคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี คือไร้การเกิด อะไรคือมีเกิด เช่น สิ่งที่เกิดจากใจ รูปลักษณ์ทั้งปวง วิถีทั้งปวง สภาวะทั้งปวง ปัจจัยทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่เราจำได้ สิ่งที่จำได้จากภายนอกเข้ามา ล้วนคือมีเกิด พวกเราต้องหมุนมีเกิด เข้าถึงไร้การเกิด หมุนให้มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ก็แจ้งเห็นไร้การเกิด แจ้งเห็นไร้การเกิด ก็ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ว่างแท้ไร้ขอบเขต ความมีแยบยลไร้ขอบเขต ไร้ที่อยู่ ไร้ที่ไม่อยู่ ทะลุฟ้าทะลวงดิน แสงสว่างไร้ขอบเขต อายุไร้ขอบเขต เพราะฉะนั้นเรื่องมีเกิดกับไร้การเกิด พวกเราต้องเข้าใจแจ่มแจ้ง ทำไมต้องรับการเวียนว่าย ทำไมต้องรับทุกข์ ตลอดชีวิตพวกเราได้รับความทุกข์ยากลำบากมามากมาย ต้องดิ้นรน คิดเล็กคิดน้อย แบ่งแยก ล้วนคือมีเกิด ดังนั้นพวกเราต้องปลงให้ได้ ปล่อยวางมันได้ เดิมทีก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่ใช่ไม่มี คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ไร้การเกิดคือโฉมหน้าดั้งเดิม คือดั้งเดิม มันคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ไร้การเกิดก็คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างแท้แยบยลมี ไม่มีที่ใดเกิด ไม่มีที่ใดไม่เกิด ไม่มีที่ใดไม่แยบยล ไม่มีที่ใดไม่จำ ไม่มีที่ใดไม่รู้ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ไม่มีต้น ไม่มีปลาย ไม่มีมา ไม่มีไป ไม่มีเกิด ไม่มีดับ พวกเราต้องเข้าถึงไร้การเกิด เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว หน้าซุ้มประตูหมู่บ้านบำเพ็ญธรรม ข้าพเจ้าได้ให้เขียนป้ายซุ้มว่า อมตะหลักธรรมสากล หรือหลักธรรมสากลไร้การเกิด ตอนนั้นจะพูดสัจธรรมมีไม่มีว่างไม่ว่าง ท่านทั้งหลายยังเข้าไม่ถึง ยังมองไม่ทะลุปลุกโปร่ง ยังรับไม่ได้ เพราะอะไร เพราะภูมิธรรมยังไม่ถึงสภาวะนั้น ดังนั้นข้าพเจ้าต้องใช้ความอดทนมากทีเดียว ต้องใช้ความลำบากมากมาย ใช้พลังความมุ่งมั่น ค่อยๆนำพา แบ่งเบาความเหนื่อยยากแทนพระวิสุทธิอาจารย์ ต้องแทนพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก เอาสัจธรรมว่างไม่ว่างมีไม่มี เผยแผ่ขยายกว้างไกล ต้องทำแทนพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ให้พวกเราหาเจอหน้าตาเดิมทีที่แท้จริง มีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี เรื่องนี้ไม่ใช่ง่าย ดังนั้นคนเราจะค้นเจอตัวเองไม่ใช่ง่าย โดยทั่วไปเป็นฉันตัวปลอม อัตตาปลอม ไม่ใช่ฉันตัวจริง ไม่ใช่อัตตาจริง ฉันตัวปลอม คือร่างกายของเธอ ชื่อของเธอ เสียงของเธอ จำอยู่ข้างในจิตใจนั้น เรียกว่าฉันตัวปลอม ฉันตัวปลอมนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล ปลอมไป ปลอมมา สะสมฉันตัวปลอม กับรู้ปลอมอยู่ในจิตอวิชชา สลายสภาวะนี้ไม่ได้ ดังนั้นพวกเราต้องผันตัวปลอม ผันไปเรื่อยๆ ผันให้เป็นตัวจริง เมื่อเป็นตัวจริงแล้วก็รู้จริง รู้จริงกับฉันตัวจริงอยู่ในญาณตน มันเป็นหนึ่งแก่นสามทัศนะ ตัวจริงนั้นเป็นพุทธะ วิถีพุทธะไร้ขอบเขต วิถีพุทธะไร้ขอบเขตอยู่ที่ญาณตน ใช้ได้ดั่งธรรมชาติ อิสระเสรี ปล่อยออกไปกระจายทั่วทุกอนูกว้างใหญ่ไพศาล เก็บกลับมามิดชิดไร้ร่อง เกิดเกิดไม่ดับ เพราะฉะนั้นเธออย่าดีใจนัก คนเรายังมีกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรมต้องมีเกิด เธอต้องบำเพ็ญจนไม่มีกฎแห่งกรรม ไม่มีกฎแห่งกรรม ต้องบำเพ็ญถึง มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี เธอยังมีเกิด ยังดีอกดีใจอีก เธอดีใจ เธอต้องรับบาป รับโทษมากมาย ต้องทุกข์อีก เธออุตส่าห์ตั้งใจขยันขันแข็ง ทุ่มเท เหน็ดเหนื่อย ทำงานหนัก แต่แล้วมันคือมีเกิด ไม่ใช่ไร้การเกิด มีเกิดทำแล้ว เธอก็ต้องถูกจับไปเผา จับไปฝัง เป็นลักษณะผลกรรมสนองของชีวิต คนเราจะเข้าใจชะตาชีวิต เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมไม่ง่าย จะเข้าใจถึงไร้การเกิดยิ่งยาก พวกเราไม่เอามีเกิด มีเกิดก็มีดับ มีดับก็มีเกิด มีเกิดต้องปรากฏรูปลักษณ์ มีเกิดต้องเป็นชาย เป็นหญิง มีเกิดต้องมีรวย มีจน เป็นต้น ฟ้าดินจักรวาลมีความแยบยลอัศจรรย์มาก การเกิดของมนุษย์ไม่ใช่เกิดแบบสับสนวุ่นวาย ตามใจชอบ ไร้เหตุผล มันต้องมีผลกรรมสนอง มีกฎแห่งกรรม ต้องปรากฏรูปลักษณ์ มีปัจจัย มีกรรมสนอง พวกเราจำแล้วปรากฏออกมา เพราะฉะนั้นความจำของพวกเราต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง มิฉะนั้นก็ช่วยพวกเราไม่ได้แล้ว พวกเราไม่พ้นสามโลก ถูกเผาและฝังไม่สิ้นสุด ดังนั้นต้องมองชีวิตให้ทะลุปลุกโปร่ง ปลงได้ ปล่อยวางได้ พวกเราต้องหมุนธรรมจักรยิ่งใหญ่ ถ้าพวกเราไม่หมุน ก็ต้องถูกมันหมุน ถูกหมุนกลายเป็นมีเกิด ดังนั้นวันนี้คุณค่าของชีวิต ความหมายของชีวิต จุดสำคัญของชีวิต อยู่ที่กลับคืนสู่ไร้การเกิด คืนสู่โฉมหน้าดั้งเดิม ดั้งเดิม ดั้งเดิม ธรรมะที่ข้าพเจ้าพูดไม่ใช่ลึกมาก ไม่ใช่สูงมาก ไม่ใช่แยบยลมาก ไม่ใช่ ข้าพเจ้าพูดสภาวะดั้งเดิม ดั้งเดิม ก็คือเป็นเช่นนี้ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี พวกเราต้องปลง คิดให้ตก การคิดคือมีเกิด ดังนั้นเป็นมนุษย์ต้องศึกษาการเกิดการตายเรื่องใหญ่ มิฉะนั้นพวกเราจะไปไหน ต้องไปมีเกิด ไปมีเกิดก็คือร่างกายของเธอถูกเผาแล้ว ถูกฝังแล้ว เผาฝังไม่สิ้นสุด ลงศพรอเธอตลอด เพราะเธอมีเกิด ไฟรอเผาเธอตลอด เพราะเธอมีเกิด มีเกิด เธอต้องกลายเป็นผงธุลี ดังนั้นภายในฟ้าดินต้องกลายเป็นผงธุลี เพราะมันมีเกิด มีเกิดมันก็เกิดเกิดดับดับ ดับดับเกิดเกิด หยุดไม่ได้ สิ่งนี้น่ากลัวมาก ต้องไปรู้แจ้ง ชีวิตคนเราน่าสงสาร ถ้าไม่รู้แจ้ง คนเราลุ่มหลงมาก ยึดติดรูปลักษณ์ ไม่รู้ว่ารูปลักษณ์นี้คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ดังนั้นทุกขณะจิตจะเกิดใจเกิดความคิด ต้องมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มีตลอด สงบนิ่งไม่หวั่นไหว มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ก็เรียกว่า สงบไม่หวั่นไหว ไม่เคลื่อนไหว มันคือดั้งเดิม ดั้งเดิมก็เป็นเช่นนี้ รูปลักษณ์ทั้งปวง วิถีทั้งปวง ล้วนนิ่ง ไม่เคลื่อนไหว ไม่มีจิตญาณ ไม่มีความคิด โปรดจำไว้ มีไม่มีคือแก่นลักแท้ มีไม่มีคือไร้การเกิด ความมีคือมีเกิด จำไว้ชัดเจน มีไม่มีเห็นไร้การเกิด ความมีเห็นมีเกิด มีเกิดเธอก็ตายไม่สิ้นสุด ดับไม่สิ้นสุด ทุกข์ไม่สิ้นสุด รับกรรมสนองไม่สิ้นสุด เวียนว่ายไม่หยุด เผาไม่หยุด ฝังไม่หยุด ถ้าไร้การเกิด ก็ไม่มีมา ไม่มีไป ไม่มีต้น ไม่มีปลาย ว่างแท้แยบยลมี มหาว่าง มหามี ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ดังนั้นวันนี้ข้าพเจ้าต้องพูดเรื่องมีเกิดกับไร้เกิดให้ชัดเจน ไม่ใช่เรื่องงมงาย เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญ เพราะถ้าเธอมีเกิด เธอต้องตายแน่นอน เธอต้องเวียนเกิด รับทุกข์อีก ยังมีนิสัย มีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความเคยชิน มีข้อบกพร่องอีก เพราะคิดว่ามันเป็นความมี เธอจำมี จำมีก็มีเกิด มีก็มีเกิด ดังนั้นพวกเราต้องขจัด ต้องหมุนเมล็ดพันธุ์อวิชชา หมุนจนมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ก็แจ้งเห็นไร้การเกิด โฉมหน้าดั้งเดิม มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี เป็นลักษณะที่แท้จริงของฟ้าดินจักรวาล มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี คือไร้การเกิด ไม่ใช่เรื่องงมงาย ความเลื่อมใสศรัทธา คือมีเกิด พระสุตคัมภีร์ คือมีเกิด ญาณตนไม่มีพระสุตคัมภีร์ ญาณตนไม่มีวิถีทั้งปวง มันคือวิถีแยบยลไร้ขอบเขต ดังนั้นเช้านี้ตื่นมาให้กำลังใจกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสว่างไสว สมบูรณ์ทุกประการ ท่ามกลางอนันตชาติมา พวกเราต้องประสบความสำเร็จ เข้าถึงหลักธรรมสากล ที่มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ถ้าพวกเรายังมี ก็น่าเวทนา น่าเศร้าใจอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นต้องไร้การเกิด จึงเลิศล้ำประเสริฐสุด ขอจบเพียงเท่านี้ หากข้าพเจ้าพูดผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใด ขอให้ทุกท่านโปรดให้อภัย สำนึกคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณทุกท่าน สวัสดี